สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ DIY จรวดแบบใหม่ล่าสุดวันนี้ครับบอกเลยว่าเฟี้ยวไม่แพ้ตอนก่อนๆแน่นอนครับซึ่งแน่นอนครับเจอมาจาก Tiktok นั่นเอง
ห้าห้าห้า Infinity
อันดับแรกครับมาดูวิดีโอกันก่อนเลยครับเพื่อผู้ทำเพลงมันจะเฟี้ยวแค่ไหนดูได้เลยจ้า นี่นะครับดูนะปื้อเปิดไปแล้วหมุนเปิดไปแล้วหมุนโอ้ วิธีการทำเนี่ยครับก็พับตามนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดลงมาเสร็จจบเลยครับฮะดูไม่ทันผมมาดูวนๆไปแล้วกันครับมันง่ายแค่นั้นเลยเหรอครับแค่จับพลิกๆปุ๊บๆขึ้นไปแล้วก็เสร็จได้เลยแค่นี้เหรอเฮ้ยทำไมมันออกมาถึงได้แบบม้วนได้ขนาดนั้นน่ะโอ้บ้าไปแล้วมันง่ายอย่างนี้จริงๆเหรอครับเนี่ยโอ้โห อันนี้อย่าเรียกว่าผมมาสอนเพื่อนๆพับเลยดีกว่านะครับเรียกว่ามาลองทำดูดีกว่าครับจริงๆเพื่อนๆดูวิดีโอเมื่อกี้เอามาลองทำก็พับได้แล้วครับแต่ผมอยากรู้กันว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันจะเฟี้ยวแบบนั้นเลยจริง ๆ หรือเปล่าเราต้องมาลองกันดูนะครับมาถ้างั้นเรามาถ้างั้นเรามาลุยกันเลย อ่ะแล้ววันนี้ข่าวดีครับหลังจากคลิปพับกระดาษก่อนหน้านี้ครับผมทนใช้สีขาวสีฟ้าอยู่หลายคลิปแล้วครับเปลี่ยนบ้างครับวันนี้มาหลากสีแล้วครับโอ้โห จะต้องแบบเฟี้ยวแน่นอนครับเพราะจากคลิปวิดีโอที่เราดูนะครับมันจะต้องเป็นสีสันสวยๆหน่อยใช่ไหมครับเหมือนเดิมนะเราทำมาสักสองอันละกันนะครับเอาหลายๆสีเนาะให้มันแตกต่างกันนะครับคือตรงนี้ในขั้นแรกสุดนะครับเดี๋ยวเราย้อนดูวิดีโอมาอีกรอบนะครับนี่ครับช้าๆตรงตอนเริ่มต้นนี้นะครับอ่ะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือกระดาษแผ่นเดียวเลยครับแต่ว่าเป็นสองสีครับด้านหน้าสีหนึ่งด้านหลังสีหนึ่งนะครับแล้วเขาก็พับเลยแค่นั้นง่ายๆจบครับซึ่งมันก็เลยเฟี้ยวไงออกมาเป็นแบบสองสีหมุนๆอย่างนั้นครับแต่ผมก็ไม่รู้มันหายังไงกระดาษสองสีอย่างไงนะผมก็มีแค่กระดาษสีเดียวเปล่าๆธรรมดานะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับทำแบบกระดาษธรรมดาหนึ่งใบครับเป็นสีเดียวไปเลยแล้วอีกแผ่นหนึ่งผมจะเอาเป็นกระดาษเอาสองสีเอามาติดกันละกันเนาะให้มันเป็นด้านหนึ่งสีหนึ่งด้านหนึ่งสีหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้ออกมาหลายๆแบบได้ลองเปรียบเทียบดูด้วยนะว่าแบบไหนมันสวยกว่าดีกว่าอะไรยังไงนะครับตรงนี้ไม่รู้เลยต้องมาลองทำกันดูนะครับมาถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยครับเดี๋ยวผมบอกไปทีละขั้นตอนเลยนะมาครับอันดับแรกเราก็ต้องทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะครับเพราะว่าเป็นกระดาษแบบนี้มันจะไม่ได้ครับต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้นนะครับอย่างที่บอกนะครับจริงๆเราเอาไม้บรรทัดฉีกเลยก็ได้นะแต่ถ้าอยากให้เรียบเนียนจริงๆนะแนะนำให้เป็นคัตเตอร์ดีกว่านะครับคัตเตอร์ตัดมันจะได้ออกมาตรงสวย ดีๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นกระดาษแบบนี้นะจากนั้นต่อมาง่ายเลยครับพับครึ่งขึ้นไปแบบนี้ครับแต่ครับแต่ให้สังเกตนิดนึงครับเวลาพับขึ้นมาเนี่ยไม่ได้พับขึ้นให้มันเสมอตรงเดี่ยวอย่างนี้นะครับต้องเหลื่อมลงมานิดนึงครับหัวเหลื่อมลงมาแปลว่าทั้งหมดก็จะเหลื่อมครับตรงนี้ก็จะเหลื่อมหมดซึ่งไม่เป็นไรครับมันต้องเป็นแบบนั้นครับต้องให้มันเหลื่อมนิดนึงนะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับรูดมาทำเป็นเส้นใหม่อ่าอย่าไปยึดเส้นเดิมนะทำเส้นเดิมจะไม่ได้มันจะเหลื่อมลงมานิดนึง อ่าตรงนี้อาจจะดูยากนิดนึงครับกระดาษเป็นสีเดียวผมมีกระดาษสองสีอย่างที่บอกนะอ่ะนี่นะครับเหลื่อมลงมานิดนึงอย่างนี้นะครับจากนั้นก็กลับด้านครับไปด้านที่ต่ำอยู่ข้างหลังนี้นะอ่าแล้วก็พับขึ้นไปครับพับขึ้นไปให้เล็ก ๆ เลยนะครับแบบชั้นหนึ่งเล็กนิดเดียวแค่นี้พอนะประมาณนี้นิดเดียวพอมันจะได้หลายชั้นหน่อยครับแล้วก็พับขึ้นไปเรื่อยๆครับพับขึ้นไปพับขึ้นไปตรงๆเลยง่ายๆเลยครับขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นเรื่อยๆเลยครับ แค่นี้ครับเสร็จจบเลยครับได้แล้วแค่นี้คล้ายๆเหมือนผ้าพันคอลูกเสืออะไรประมาณนั้นนะครับมาอันดับแรกเรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับให้เราเปิดขึ้นมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมเหมือนอยู่แล้วก็ปล่อย อ๋อ ได้จริงครับเห็นไหม นี่สวยมากอะถ้าปล่อยไปที่ไกลๆนะครับแต่นี่ครับจุดหนึ่งที่ผมพบเจอก็คือพอเสร็จแล้วแล้วก็พับปึ๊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 บตามรอยกลับไปได้เลยนะเอาดูใหม่นะเดี๋ยวดูภาพช้าไปด้วยแล้วกันนะครับเอาดูนะครับหนึ่งสองสาม โอ้ เท่นะเท่มากเลยตรงเนี้ยมันไม่เฟี้ยวเหมือนในวิดีโอนั้นเพราะอย่างที่บอกนะครับมันเป็นสีเดียวมันต้องเป็นสองสีมันถึงจะเท่นะพอเป็นสีเดียวมันก็เฉยๆเห็นไหมมันก็แบบไปนะงั้นเดี๋ยวเราทำอีกแผ่นหนึ่งใหม่เอาเป็นสองสีดีกว่าก็น่าจะต้องใช้การติดกาวกันนะทั้งสองสีนะครับอ่ะมาลองทำกันดูใหม่นะครับอ่ะตรงนี้ทำกระดาษให้เป็นสองสีแบบนี้ง่ายๆครับก็แค่ตัดกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาสองอันครับแล้วก็ทากาวติดกันแค่นั้นเองจบเลยครับทากาวปุ๊บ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 ให้ทั่วตรงมุมให้ทั่วให้ดีเน้นตรงมุมเลยนะปาปาปาอ่ะจากนั้นก็ติดไปเลยครับแค่นั้นง่ายๆนี่อ่าซึ่งอันนี้ที่ผมกำลังทำอยู่นี่เป็นไซส์เล็กนะครับอ่าเป็นจรวดไซส์เล็กอันนู้นไซส์ใหญ่ไปแล้วธรรมดาไซส์ปกติอันนี้ไซส์เล็กทำหลายๆไซส์เลยหลายอันนะครับแค่นี้ง่ายๆ นี่เลยครับและพลพรรคจรวดขั้นเทพของผมครับคือไอ้พวกเนี้ยมันต้องจับไว้ครับถ้าเราปล่อยปุ๊บมันจะคลี่ออกอย่างนี้นะครับนั่นแปลว่าก่อนที่เราจะแบบคลี่ออกแล้วปล่อยลงไปนะครับเราต้องจับไว้ให้แน่นก่อนนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับอันนี้มาเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูครับเดี๋ยวลองดูอันเล็กดูก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้นี่นี่นี่ ดูนะอันเล็กๆพอดีมันมีใส่กระดาษเหลือไงที่เราจากที่เราตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมไงผมก็ลองดูทำอันเล็กๆดูนะครับดู อุ้ยอันเล็กน่าจะไม่ได้แน่เลยพอปล่อยไปปุ๊บมันก็หล่นปุ๊บอย่างนี้ไปเลยเนี่ยมันไม่ได้อ่าอันเล็กอาจจะไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องลองดูนะครับไม่ลองก็ไม่รู้นะครับอืมอ่ะมามาลองเล่นกันเลยครับตอนนี้เรามีเพียบแล้วครับอันแรกครับที่อันแรกสุดที่เราพับเป็นสีชมพูธรรมดานะครับดูนะครับ โอ้ อันนี้ยังไม่เฟี้ยวครับเพราะสียังไม่หลากหลายครับดูอันนี้ครับต้องดูอันใหม่ที่เราเพิ่งพับอันนี้ครับคือเนี่ยมันจะค่อนข้างหนานิดนึงนะซึ่งไม่แน่ใจว่าออกมาจะเป็นยังไงครับต้องลองดูนะครับหนามากเลย ลองดู เฮ้ยได้อยู่สวยด้วยไหมเอาใหม่อีกทีเอาใหม่อีกทีชอบชอบชอบสีนี้เนี่ยตรงนี้ผมค้นพบวิธีการปล่อยอีกแบบนึงนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะอ่ะนี่สมมติว่าด้านนี้ด้านที่เราพับนะครับเราพับขึ้นพับขึ้นพับขึ้นใช่ไหมครับปึ๊บคือผมพูดง่ายๆอย่างนี้นะไอ้เจ้าเครื่องร่อนอันเนี้ยมันจะไปตามหัวสามเหลี่ยมเหมือนอย่างอันเนี้ยหัวสามเหลี่ยมลงนะครับถ้าผมปล่อยแบบนี้มันจะพุ่งไปทางนู้นครับซึ่งหล่นไปใต้โต๊ะเดี๋ยวดูนะอ่ะ นี่ครับปล่อย เห็นไหมเข้าไปใต้โต๊ะอ่าแต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันพุ่งไปทางนู้นเราก็ต้องหัวสามเหลี่ยมขึ้นทางนู้นครับเดี๋ยวทำให้ดูถ้าลงอย่างนี้ไปทางนู้นครับเราต้องขึ้นอย่างนี้ครับนะหัวสามเหลี่ยมขึ้นอย่างนี้นะแล้วก็ดึง เห็นนะมันเลือกได้ครับอ่าสองสีอย่างนี้เฟี้ยวกว่านะทีนี้เรามาดูอันเล็กบ้างนะครับเมื่อกี้เท่าที่ทดลองดูอันเล็กไม่น่าจะได้ต้องลองดูก่อนไม่ลองไม่รู้นะครับอ่ามา ไปจากที่สูงนะอันเล็ก นี่โอเคดูนะครับหนึ่งสองสาม เฮ้ยพอได้อยู่ว้ายเมื่อกี้มือผมบังไหมอ่ะเฮ้ยถือว่าได้นะถือว่าพอได้อยู่แต่แต่แบบมันจะม้วนน้อยหน่อยเพราะมันหนักคือเทียบกับขนาดตัวแล้วมันหนักอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะลองดูอีกที อ่ะพอได้พอได้พอได้อ่ะอันสุดท้าย อ่าได้เยี่ยม อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวลองปล่อยจากที่สูงน่าจะเห็นความแตกต่างมากขึ้นนะอันดับแรกเอาอันนี้ก่อนเอาสีเดียวก่อนนะลองดูมันพลิ้วแค่ไหนอ่ะ เอาเลย วู
โอ้สูง
้เจ๋งอ่ะอ่าอันนี้ก็เฟี้ยวนะดูอีกอันนึงเฟี้ยวกว่านี้อ่ะ อึบอ่ะเฮ้ย อู้เอาไปไหนอ่ะ <laughs> นี่อันเล็กอ่ะมันจะยากมันจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะอันเล็กเนี่ยแต่ไหนละเอาอันเล็กไปให้หมดก่อนดูเลยลองดูอีกสักสองสามอันจะได้รู้ว่าอันเล็กอาจจะไม่เหมาะกับอย่างนี้นะครับอีกอันนึง ไป
อ้าว
เนี่ยคืออันเล็กอ่ะมันควบคุมยากมันไม่ได้ไปตามที่ใจเราอ่ะเพราะว่ามันมัน
ไม่ใช่เขาว่าเล็กมันหนา
มันหนาหมดแหละเพราะว่ากระดาษเดียวกันแต่คือมันมันเล็กเกินไปไงรอบมันใหญ่เกินประมาณนั้นอ่ะ
อ้าวเหรอแต่ทำไม
อ่าโอ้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 ยก็หมุนอยู่นะแต่เสียดายมันเร็วไปหน่อยมันหนักอ่ะนี่ตัวความหวังอันนี้คืออันที่คิดว่าเฟี้ยวที่สุดสวยที่สุดแล้วนะครับอ่ะอันสุดท้ายตัวความหวังของเรามาดูกันว่าเป็นยังไง อ้าวสวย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 แต่ดูมุมล่างมั่งดีกว่านะมองจากมุมล่างเป็นยังไงอืม วู้อ่ะไปมาเลย ว้า
เอ้า
อ่าโอเคประมาณนี้นะครับอ่าก็เสร็จไปแล้วนะครับกับ DIY จรวดไม่ใช่จรวดดิจรวดเครื่องร่อนหรือแบบอะไรผมไม่รู้เรียกว่าอะไรแบบนี้เครื่องร่อนแล้วกันนะเพราะมันการปล่อยลงไปอย่างนี้นะครับก็เฟี้ยวไปอีกแบบนะครับต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยทำง่ายมากง่ายขั้นสุดง่ายแบบทุกคนก็ทำได้ครับพับไม่กี่ทีเองอะเสร็จแล้วว่าแต่ก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับถ้าเป็นกระดาษแผ่นเดียวเปล่าๆมันไม่เฟี้ยวครับต้องเป็นสองสีแบบนี้เนาะพอไปปุ๊บมันก็จะหมุนแบบอย่างเฟี้ยวเลยนะครับแผ่นใหญ่เฟี้ยวกว่าครับแผ่นเล็กไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่เพราะมันเล็กมีรอบในการหมุนมันก็น้อยตามไปนะครับนี่ได้กระดาษแผ่นใหญ่กว่านี้แต่ยิ่งเฟี้ยวมากครับร่อนจากไกลๆนี่รับรองเดี๋ยว โอ้โหเท่น่าดูเลยนะครับโอเคและนี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่ง DIY การพับกระดาษจาก Tiktok ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับอันนี้ทำง่ายมากครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้เอาไปเล่นได้เฟี้ยวเหมือนกันหมดทุกคนแน่นอนครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นพับกระดาษให้สนุกนะครับสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วิดีโอผมด้วยนะครับและเจออะไรเจ๋งๆแบบนี้แท็กมาได้บอกต่อมาได้ครับผมจะได้มาแกะและก็สอนเพื่อนๆคนอื่นต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับยังมีอีกเยอะแน่นอนครับเกี่ยวกับการพับกระดาษไม่ว่าจะเป็นของเล่นจานบินเครื่องร่อนจรวดทุกอย่างครับพับกระดาษมีเพียบเลยครับรอติดตามดูนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โหอย่างเฟี้ยวอะครับนี่วู้